สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่เทพจันทร์คุณได้ไพ่พระทักษะและคุณได้ไพ่พรานบุญจับนางมโนลาอยากจะบอกชาวลัคนาราศีมิถุนแบบนี้นะครับว่าการงานของคุณในเดือนมกราคมนี้คุณอาจจะยังมีความเครียดมีความโลเลใจขาดความมั่นใจในตัวเองมากสักนิดหนึ่งจึงอยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นกล้าตัดสินใจและลงมืออย่างที่คุณคิดจะทำให้การงานของคุณนั้นสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคหรือมีช่องทางในเรื่องของการงานใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพียงแค่ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนในช่วงนี้การงานกับความรับผิดชอบในสิ่งที่ผ่านมาทำให้จะต้องคอยแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆจากในเรื่องของการงานที่ผ่านมาให้เสร็จลุล่วงจึงจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเบาใจบางคนนั้นอาจจะโดนคนอื่นใส่ร้ายป้ายสีมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนในเรื่องของการงานทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือได้รับการดิสเครดิตทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวไม่กล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองคิดที่จะทำคิดที่จะเปลี่ยนแปลงคิดที่จะแสดงออกมาว่าความเข้าใจผิดหรือความรับผิดชอบที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดมาจากความผิดของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยเพียงแค่ว่าในช่วงจังหวะเวลาที่ผ่านมานั้นการงานอาจจะยังไม่ชัดเจนการงานอาจจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นเหนื่อยเปล่าหรืออาจจะยังมีความกังวลมีความรับผิดชอบที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะต้องแก้ปัญหาให้เสร็จลุล่วงถึงจะสบายใจจึงบอกชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้นะครับว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำนั้นจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มองอะไรทะลุปลุโป่งมีความสามารถในการที่จะทำงานในหลายๆอย่างได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ว่าในช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะต้องหาจุดเด่นของคุณในการที่จะลงมือทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดและคุณอย่าลังเลหรือไม่มั่นใจในตัวเองจะทำให้การงานที่เคยมีปัญหานั้นมีปัญหามากขึ้นแต่ถ้าหากคุณกล้าตัดสินใจคุณทำอะไรลงไปอย่างที่คุณนั้นคิดไตร่ตรองเป็นอย่างดีแล้วเชื่อว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะค่อยๆแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานได้สำเร็จลุล่วงไปอย่างดีอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคปัญหาก็จะค่อยๆคลี่คลายรวมทั้งในช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะต้องใช้ความสามารถของคุณเป็นตัวพิสูจน์ให้กับบุคคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวเจ้านายผู้บังคับบัญชาเห็นความสามารถจะทำให้คุณนั้นได้รับการยอมรับและเชื่อถือกลับมาดังเดิมอย่างแน่นอนอีกทั้งในสิ่งที่คุณคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆก็จะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการกล้าตัดสินใจของคุณในการที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งลงไปนั่นเองครับการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในต้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่พระรามแผงสอนคุณได้ไพ่พระกฤษณะและคุณได้ไพ่พระพายนะครับต้องบอกว่าการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้นั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของรายได้หรือผลประโยชน์การเงินอย่างแน่นอนเลยทีเดียวคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายที่วางเอาไว้ที่ผ่านมาคุณมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนหรือมีโอกาสที่จะได้เห็นช่องทางในสิ่งที่คุณนั้นกล้าเดินกล้าตัดสินใจกับการวางแผนหรือเป้าหมายในชีวิตเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินที่ผ่านมาจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะได้รับสิ่งที่คุณคาดหมายไว้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับเพียงแค่ว่าคุณลงมือทำแบบมีวินัยแบบตั้งใจช่องทางทางด้านการเงินต่างๆที่คุณนั้นได้ลงมือทำจะได้รับผลงอกเงยหรือมีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเปลี่ยนสายหรือมีการเดินทางมีการติดต่อเจรจาหรือมีเป้าหมายใหม่ๆโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการทำมาหากินรับรองได้ว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะมีโอกาสที่จะได้การเงินในช่องทางใหม่ๆที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแม้กระทั่งโครงการใหม่ๆก็จะได้รับผลตอบแทนในสิ่งที่คุณพอใจเพียงแค่ว่าคุณนั้นจะต้องมีวินัยมีความมั่นคงในเรื่องของการใช้เงินใช้ทองจะทำให้การเงินของคุณนั้นไม่สะดุดในต้นเดือนมกราคมนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคมนี้ คุณได้ไพ่พระโคนนทิได้ไพ่กุมารทองและได้ไพ่พระแม่ธรณีนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนที่ยังโสดอยู่นั้นช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างที่จะไว้เนื้อไว้ตัวอยู่พอสมควรอาจจะมีโอกาสที่จะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆสนุกสนานเฮฮาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอเจอกับคนที่คุณนั้นอาจจะถูกใจหรือมีคนที่จะมาชื่นชอบในตัวคุณไม่มากก็น้อยแต่คุณนั้นอาจจะค่อนข้างที่จะเลือกมากเป็นพิเศษเนื่องจากว่าคุณต้องการคนที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณคุณไม่ได้รักใครเล่นๆคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจหรือคัดเลือกใครที่จะมาร่วมใช้ชีวิตกับคุณอย่างมั่นคงและถาวรไม่ใช่แค่เพียงแค่เดินผ่านไปผ่านมาดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนที่ยังโสดอยู่ค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอย่างสบายๆและหาพิจารณาผู้คนที่เข้ามาหรือคนที่ให้ความสนใจกับตัวคุณหรือคนที่คุณให้ความสนใจนั้นจะสามารถที่จะไปต่อหรือสร้างครอบครัวให้กับตัวคุณได้อย่างมั่นคงได้หรือเปล่าแต่ถ้าหากยังไม่ได้คุณก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจแต่ถ้าหากคุณเจอเจอก็มีโอกาสที่จะได้พบปะปรึกษาหารือหรือพัฒนาความสัมพันธ์ต่อยอดขึ้นไปได้ในช่วงจังหวะเวลานี้ครับสำหรับคนที่มีคนรักหรือมีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นบางคนนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบครอบครัวหรือค่อนข้างที่จะต้องเป็นผู้นำแบกรับปัญหาครอบครัวมากสักหน่อยแต่เชื่อเถอะว่าสิ่งที่คุณทำนั้นจะทำให้เกิดความมั่นคงเกิดความแข็งแรงเกิดความเชื่อมั่นภายในครอบครัวครอบครัวไหนก็แล้วแต่ที่มีบุตรหลานที่เป็นคนใกล้ชิดจะมีโอกาสที่จะได้รับโชคหรือได้รับการสนับสนุนจากลูกหลานเป็นอย่างดีมีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้จะเดินทางในทิศทางที่ถูกต้องจะค่อยๆเริ่มสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวจะเริ่มซื้อบ้านจะเริ่มสร้าง ทรัพย์สิน สร้างความมั่นคงหน้าที่การงานให้กับครอบครัวอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวชาวลัคนาราศีมิถุนช่วงนี้ค่อนข้างให้ความสำคัญกับครอบครัวและคนรักมากเป็นพิเศษเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงเพื่อที่จะสร้างอนาคตร่วมกันดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนที่มีคนรักคุณจะมีเป้าหมายที่จะไปให้ถึงในสิ่งที่คุณฝันกับคนรักของคุณเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงความแข็งแรงพัฒนาความสัมพันธ์ให้เกิดความรักความอบอุ่นในช่วงจังหวะเวลานี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ครับ